อ๋อพี่น้องครับนะเบิ้ง หนางวดมานี่ครับดังคมกริบเลยครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ลูกสาวดวงตะวันครับเนี่ย เนื้อตัวดีมากเลยครับ ซื้อยังครับตัวนี้
เป๋า
อีกอย่างนะ
เป๋าเป๋า เป๋าตัง
เป๋าตังอ๋อเป๋าตัง ลูกสาวดวงตะวัน นี่ลูกสาวมาริโอตัวนี้ซื้อยังครับนี่ลูกสาวมาริโอนี่
นี่ออมสินครับ
ออมสิน น้องออมสิน บวกน้องเป๋า แหม โอ้ใบกวางเนอะเอิงว่าตัวนี้ออมสินใบหลาย ตัวนี้ก็ดังคมดีจังเลยนะครับนะน้องเป๋าเนี่ย
ผมเมียมันเป็นสายบ่อย
อืม
มันเลยหูบ่ให้ดี
ดังดังดีครับ ตัวนี้ใบใบเปิดดีออมสินออมสินผสมไปไปครับเนี่ย
สมแล้วครับเลย เงินแปดเดือนเดี๋ยวต่อเดือนแล้ว
อ๋อผสมตัวไหนครับนี่
ดวงตะวัน
ผสมดวงตะวันอ๋อ ออมสินผสมดวงตะวัน มีลุ้นเลยครับเนี่ย สาวมาริโอ ดังคมดีสัก โอเคครับสวัสดีครับ